รถนายปิดตากูสิ
นี่เพื่อนเพื่อนให้เพื่อนในปิดตานะแนนหันหน้าเข้าไปกำแพงนะ อันนี้คือมดแบบเป็นมดผีน่ารักน่ารักนะ
หายแล้ว เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
อ่ะ เออสามหันไปได้
เจ๊
อะไร
หนูน่ารักเลย หมูนายนี่นั่นได้ฮะ
เนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
จะโหลดมอดผีอะไรไปเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
เพื่อนด้านหลังมีสมบัติ
แอปเปิลห้าบาท
แอปเปิลสิบหกลูก
เออ
โอ
อืมนาย้โคตรโหลดมดนึกว่าโหลด
ยอ่ะซีเอ้ยตรงนี้มีสมบัติ
นึกว่าโหลดน่ารักน่ารักทำอะไรอ่ะโอ้โหทำอย่างนี้อ่ะ
ได้ไอ้นี่มันอ่านว่า
ระวังตกใจนะเด้อ
<laughs> เชี่ย
อ๋อ
เพื่อเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยชี่เป็นคนยืนนะถ้าเกิดคุณไปจ้องหน้าเขาระวังเขาจะจำสแกร์ กูไม่เชื่อหรอก ว้า
มึงตีกูทำไม อุ้ยดูสิเขาเอาจับสแกร์สุดยอด โอ๊ย
อะอะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย
ตัดไปดิโอ้ยต้นมาถอยไป
ตัดนานมาก
แย่
วงนี้ตัดนานมาก ตัดนานจะไปถึงว่าละ ตัดนานชิบหายเลย
โอ้ยตัดงานแต่ไม่ตัดงาน
Two motion years later
คิวโมเซนยี่อย่างนี้
ไม่ตัดทีหน้าจะมาถึงนี่อีเวน อ่ะครบละ
เอ๊ะ
อะไรไม่จะมี อะไรอะ
ความหลอน
ความหลอนนั้นมันชื่อว่าเขาเขียนว่าความหลอนเหรอ
ข้างหน้าตรงนี้มันมีอะไรวะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว นายกำลังวิ่งมา อ้า กูตายแล้ว
มึงจะมองทำไมวะเครื่องกูอ่ะโอ้ย
แม่งลูกกูถือดาบมาล้มมันจะฆ่ากูให้ได้เลย
มันโหลดมันเหี้ย
โอเคมันไปละ ฮัตจิว
อยู่ไหน
เฮ้ยตื่นเช้าไปทำงาน
จะไปไหน จะหนีไปไหน
อืม โอ้ย ใครมาตีกูตายวะเนี่ย
เพราะนายนี่หน่อย นาย
อะไร
ลุกไปเลยอีสาน
อ้าวอ้าว
กลายเป็นฆาตกรโรคจิตเต็มตัวแล้ว
เร็ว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  อย่า เฮ้ย อ้าขึ้นขึ้นขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่คลิปผีนะคลิปฆาตกรโรคจิตชัดๆ ว้า
ผมไปข้างหลัง
กูมีอาวุธแล้วกูมีอาวุธแล้วมาสิกูไม่กลัวมึงแล้ว กูตีมึงไม่ได้ นายลงมาตีกูดิ
เออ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 เห็นนะเฮ้ยอ่ะอ่ะนี่นายถือดาบทำไมอ่ะ
ก็ได้ก็นายโดนอะไรบางอย่างเข้าไง
ก็นายไปลงว่าผีจะทำให้กูกลายเป็นผีเข้าสิงเนี่ยเห็นไหมต้องมาถือดาบโหดทำไม โอ้อันดับแรกกูทิ้งดาบก่อนแล้วทิ้งของที่ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยเอาเพื่อนทำไมนายลงไป
ไปแล้วก็ทิ้งของแม่งตรงที่นอนเฟ่
แก
เย้
แก
อ๋อ ปรับเกมโหมดศูนย์สิเออ
แกมันตอแหล
ตอนไหนที่ไหนอ่ะ เฮ้ยแล้วปรับเกมโหมดศูนย์สิ โคตรกวนตีน
I fly side. I for yeah.
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
I free time. Bye. I forgot.
ไอ้พูดอะไร เอาเจ้าทำเสียงดัง
I for you.
ถ้าเกิดทำเสียงดังก็จะมา นี่ต้องต้องต้องยี
I
ตีขึ้นมา ต้องต้องทำเสียงดังต้องปรับเสียงดัง อืมปรับเสียงของมันจะมีเสียงเสียงดัง เย้ โอ้ย
I forgot.
แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe วันนี้ ก็ติดตาม